ทอผู้เฒ่าพานางฟ้าเที่ยววันนี้มาที่สวนไดโนเสาร์อำเภอสหัสขันธ์จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ มีหุ่นปั้นไดโนเสาร์จำนวนมากมายหลายสายพันธุ์เลยนะครับ มีตั้งแต่ขนาดใหญ่ไล่เรียงลงมาจนถึงขนาดเล็กๆนะครับ เราเดินเข้าไปดูข้างในกัน เชิญครับ หลากหลายสายพันธุ์ด้วยนะครับ ก็ไม่ทราบว่ามีสายพันธุ์อะไรบ้างนะครับ คุณผู้ชมที่ผ่านมาจังหวัดกาฬสินธุ์ก็แวะออกมานะครับ ที่อำเภอสหัสขันธ์ มีจะงอยปากเหมือนนกเลยตัวนี้ โอ้โหคอยาวมาก เยอะแยะเลยครับคุณผู้ชมครับ ตัวขนาดเล็กครับ สวนไดโนเสาร์จริงๆเยอะแยะไปหมดเลยครับ นี่ก็อีกสายพันธุ์นะครับ อีกตัวหนึ่งอยู่ฝั่งนี้ครับ ครับ ก็อยู่ติดถนนใหญ่นะครับสะดวกมากเป็นสถานที่พักรถด้วย แล้วด้านหลังก็มีห้องน้ำห้องส้วมไว้บริการ คุณผู้ชมนักท่องเที่ยว ที่มาที่สวนแห่งนี้ก็ใช้บริการได้ ก็มีหงอนด้วยตัวนี้ครับ เป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์ โอ้เยอะจริงๆครับคุณผู้ชมครับ ตัวใหญ่เบ้อเริ่มเทิ่มเลยตัวนี้ คอยาวชะลูดไปเลย ครับ The Big Dinosaur นะครับ เราลอดท้องของไดโนเสาร์ตัวนี้ครับ ตัวเบ้อเริ่มเลยนะครับสามารถที่จะเดิน ลอดใต้ท้องได้เลยนี่ครับ นี่ สวนแห่งนี้ก็ทำเป็นทางเดินให้ นักท่องเที่ยวสามารถเดินชมได้ทั่วสวนเลยนะครับ ครับ ตัวขนาดเล็ก ก็ขอปิดคลิปนี้ที่สวนไดโนเสาร์แห่งนี้นะครับ ก็อยากจะเรียนเชิญคุณผู้ชมหรือนักท่องเที่ยว ที่เดินทางผ่านไปมา จังหวัดกาฬสินธุ์ แวะมาที่อำเภอสหัสขันธ์นะครับ มีสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญก็คือจุดนี้เป็นจุดหนึ่งนะครับ คือสวนไดโนเสาร์ อำเภอสหัสขันธ์ จังหวัดกาฬสินธุ์ครับ พบกันใหม่คลิปต่อไปครับ Amazing กระดุกกระดิกได้ด้วยครับคุณผู้ชม